สวัสดีนะคะทุกคนช่อง herbdy Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้พบกับการรีวิวรองพื้นค่ะทุกคนเนาะวันนี้จะมารีวิวตัวนี้เลยนะคะ รองพื้นของ Maybelline ค่ะทุกคนนี่นะ เป็นรุ่น Matte and อะไรอะ Polish เนาะ คือเป็นรุ่นแบบคุมมันแล้วก็จะมีรุ่นแบบฉ่ำวาวเนาะแล้วก็มีรุ่นขวดสีขาวเอ้ยฝาขาวนะอันนั้นคือรุ่นแบบว่าติดทนยาวนานมากยิ่งขึ้นเนาะเราจะมารีวิวตัวนี้เลยนะคะ ใช้เบอร์หนึ่งสองศูนย์เนาะ นี่เลยนะทุกคน แล้วก็จะไม่หมด Maybelline ของเราคือมีเยอะมากเยอะมากๆทุกคนเนาะก็จะเป็นนี่เลยนะ นี่อันนี้ก็ของ Maybelline นะคะ อันนี้เป็นอะไรนะ ปัดแก้ม บลัชออน นะคะเนาะเดี๋ยวเปิดให้ดูสีนะ ประมาณนี้ที่เราเคยให้ดูไปในคลิปก่อนๆเนาะ คือตัวเนี้ยรุ่นนี้คือเป็นรุ่นที่สีธรรมชาติมากทุกคน คือปัดไปก็แบบว่าไม่แดงแบบ ไม่เวอร์เกินอะนะทุกคนเนาะมันคือมันก็จะพอดีสุดๆนะคะ แล้วก็ก็จะเป็นอันนี้เลยนะ อันนี้เป็นอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะอายไลเนอร์เนาะของ Maybelline นะคะ นี่เลยเนาะ ตัวนี้เลยแต่ว่านี่เราขีดได้เป็นแต่ซื้อมาก่อนเนาะเอามาซื้อมาฝึกอยู่นะคะกำลังฝึกอยู่นะคะ ทุกคนเนาะ และตัวสุดท้ายก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็น Hyper เนาะ Hyper Cool เป็นมาสคาร่าคือดีมากเลยคือดีมากๆทุกคนเราใช้แบบใช้มาตลอดเลยนะคือทำให้ขนตาเรายาวแล้วก็แบบว่า ดีอ่ะทุกคนเข้มติดทนกันน้ำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยบอกเลยดีจริงๆ ไม่หลุดเลยไม่ไม่เยิ้มระหว่างวันด้วยนะคะทุกคนเนาะ เราไปหาซื้อกันได้นะเราจะเริ่มวันนี้จะเริ่มจากการรองพื้นเลยนะเราบำรุงในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาใช้ตัวนี้เลยนะคะของ Maybelline นะ เราก็จะมานี่เลยนะรองพื้นของ Maybelline กับ ฟองน้ำคู่ใจสุดเก่าตอนนี้ขัดเย็นหมดแล้วนะจะซื้อใหม่เลยนะคะทุกคนเนาะ นี่จะให้ดูสีก่อนไหมดูสีก่อนไหมดูสีก่อนไหมดูก่อนไหมดูโอเคจบ คุยคนเดียวได้อีกงง งงมากอะดูสีนะอันนี้คือสีแขนนะทุกคน นี่มันจะขาวถ้าเกิดลงลงหน้านะ คือแบบมันจะพอดีมากๆทุกคนเห็นปะเกลี่ยไปนะดูนะ หายไปเลยหายไปเลยงงงงหายไปไหนหายไปไหน แต่ว่าสีตรงแขนมันจะเข้มกว่าแขนนะแต่ว่าหน้าเราจะพอดีมากๆทุกคนดี ดีเวอร์เนาะสีมันออกมีหลายเฉดสีมากทุกคนเราไปลองไปดูกันนะคะ ทุกคนเนาะเราจะต้องเจอเจอเฉดสีที่ใช่แน่นอนนะคะ ทุกคนเนาะหรือใครไป Watsons ปุ๊บมันไม่ทดลองสีช่วงโควิดนะคะ ทุกคนเราก็ถามพนักงานได้เลยนะว่าจะเอาแบบว่าลองผ่านว่ารองพื้นเราอะควรแบบว่าในระดับไหนอะไรประมาณนี้เขาก็จะเอามาให้นะนี่เราก็ถามพนักงานมานะคะ ทุกคนเนาะก็ได้สีพี่พอดีแบบดีมากๆทุกคนต้องขอบคุณมากเลยนะคะ เราจะมาเริ่มการลงรองพื้นให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะครึ่งนี้นะ อ่านะทุกคนนี่ทุกคนเราลงไปครึ่งหน้าแล้วนะดูสิเห็นปะแสงสว่างไปไหมแสงสว่างไปเปล่าฮัลโหลฮัลโหลดูก่อน นี่เหลือใต้ตาค่ะ ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ เห็นปะ อันนี้คือแบบความปกปิดไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะคะ ปกปิดแบบว่า ปานกลางค่อนข้างปานกลางอะไรทุกคนเนาะมันไม่ได้ปกปิดอะไรดีขนาดนั้นนะคะ ทุกคน แต่ให้ finish ที่บางเบาแบบ everyday look อะได้เลยนี่คือใช้แบบ everyday look จริงๆทุกคนเนาะคือแบบมันบางเบาไม่หนักหน้าเลยนะคะ ทุกคนรู้สึกแบบว่า สบายๆแบบว่า everyday look ทุกวันอะไรอย่างนี้แบบว่าไม่ต้องการปกปิดแน่นเหมือนกับออกงานนะคะทุกคนตัวนี้เลยค่ะคุ้มราคาไม่แพงด้วยนะคะทุกคนแล้วเราไปหาหาดูนะ นี่นะเห็นปะคือสีถ้าจะไม่ต่างกันเลยแต่ว่ามันมีผิวที่แบบเรียบเนียนกว่าเห็นปะ เห็นไหมทุกคนนี่ค่ะนี่คือด้านที่ไม่ได้ลงเลยนะจะมีความแบบว่าไม่เรียบเนียนเห็นไหม ด้านนี้คือแบบเรียบไปเลยเห็นปะทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเราจะเราขออนุญาตไปลงอีกด้านนี้ก่อนเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดูนะ
ค่ะ
แต่หน้าจริงมันไม่ได้ขาวค่ะนี้มันดูแบบพอดีมากนะคะทุกคนเนาะแต่ว่ามันแบบนี้นะจะเห็นใต้ตานิดนึงมันไม่ได้ปกปิดใต้ตามากตรงนี้ก็แบบพวกรอยเขาเรียกว่าลูกริ้วรอยก็ยังเห็นอยู่นะคะเนาะเห็นปะ แต่ด้านนี้ก็คือไม่เห็นแล้วด้านนี้คือเรียบ คือตอนนี้เราไม่ได้ซื้อมันมีลองมันมีอะไรนะคอนซีลเลอร์ของ Maybelline นะคะแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อมานะขอใช้อันนี้แทนละกันนะ ขออนุญาตลงใต้ตาเพิ่มนะคะทุกคนเนาะ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะเห็นปะทุกคนจะไม่ชินไฟแล้วเพิ่งเปลี่ยนแสงให้มันสีส้มๆเลยกล้องสีเพี้ยนมากค่ะกลายเป็นสีขาวหน้าขาวหมดแต่ว่าตัวจริงไม่ขาวนะคะเนาะ คือกล้องโทรศัพท์มันไม่ดีเลยอ่ะมันแบบมันสีไม่ตรงอ่ะทุกคนเนาะ พูดยังไงดีสีไม่ตรงจริงอ่ะนี่ขนาดเปลี่ยนแสงสีแล้วนะ นี่ทุกคนต้องไปตำไหมต้องตำแล้วปะ ทุกคนคือจะบอกว่าสีกล้องไม่ตรงเลยค่ะทุกคนตอนแรกอะเราปรับเป็นไฟสีขาวใช่ไหมหน้าคือขาวขาวเวอร์ไปเลยขาวไปไหนกล้องคือเพี้ยนมากนะคะทุกคนปรับเป็นไฟส้มปุ๊บ หน้าก็ยังดูขาวอยู่ดีแต่ที่จริงมันไม่ขาวนะทุกคนเบอร์นี้มันออกโทนเหลืองนะคะบอกไว้ก่อนนะ คือดีอะทุกคนคือแบบคือในกระจกอะคือหน้าทุกอย่างสีคือพอดีทุกอย่างแล้วนะ แต่มากล้องปุ๊บอะไรงงขาวอะขาวกับคอที่จริงมันพอดีมากนะคะทุกคนเนาะของเขาดีจริงๆนะแต่ว่ากล้องดิฉันไม่ดีค่ะทุกคนต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคือกล้องวันนี้สีมันเพี้ยนมากๆถ้าปัดแก้มอย่างเงี้ยในกล้องไม่เห็นนะมันแบบหายไปเลยคือกล้องไม่ได้เปิดโหมด beauty ด้วยนะคะทุกคนเนาะคืองงอ่ะโอ้ย ดิฉันต้องเก็บตังค์ซื้อกล้องแล้วแหละทุกคนว่าไหม เออเนี่ยทุกอย่างแบบในกระจกคือแบบพอดีมากเลยนะดูสิเห็นปะ อ่ะ ดู หน้าคือแบบ เนียนอ่ะทุกคนเข้าใจไหมแต่กล้องกล้องกล้องไปเลยมันนี่บ่นกับกล้องแล้วตอนเนี้ยงงแล้วเนี่ย มาต่อไปเลยไปกันเลยนะคะขออนุญาตปัดแก้มก่อนแล้วกันนะใช้ของ
เลยทุกคน
Maybelline เลยนะคะอันนี้เป็น บัตรเฟดอะไรไม่รู้ทุกคนชื่อนี้นะทุกคนเนาะอ่ะว่ากล้องหายไปไหน ชื่อนี้นะก็คือเราไม่รู้เบอร์อ่ะ คือซื้อมาสักพักหนึ่งอ่ะคือเราขออนุญาตเซตแป้งสุดท้ายแล้วกันนะ เนี่ยกล้องไม่เห็น ก็ไม่เห็นจ้ะทุกคนอ่ะในกระจก ในกระจกคือสีขึ้นชัดแล้วนะคือเราจะชัดสีชัดมากบอกเลยสีชัด แต่ว่าปัดปัดยังไงก็คือธรรมชาติมากทุกคนมันมีแบบว่าเหมือนมีไฮไลท์ในตัวด้วยนะแบบปิ๊บปิ๊บอะทุกคนเออของเขาดีจริงอ่ะ เนี่ยนี่คือแก้มแก้มชัดมากเลยนะนี่คือปัดแบบหืม เพื่อที่จะได้กล้องเห็นแต่มันก็ยังก็ยังเห็นอ่อนๆวะเห็นปะเห็นไหมเห็นหรือเปล่าไม่เห็นเลยเอาหลูงงมาก โอ้ยกล้องไม่ดีอ่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตคือตอนท้ายจะขอขึ้นรูปแล้วให้ไว้กันเนาะเพราะว่ารูปมันน่าจะเห็นมากกว่าวิดีโอเนาะ ก็ประมาณนี้นะคืองานผิวก็คือปังมากของ Maybelline ปังสุดๆคือเราเคยใช้แล้วเนาะคุมมันดีมากทุกคนคุมมันดีมากบอกเลยว่าดีถ้าแบบว่าแบบขวดขาวเอ้ยฝาขาวน่าจะดีกว่านี้เราจะต้องซื้อทดลองแล้วค่ะทุกคนเนาะ ต่อไปเราขอไปเป็นงานตาเลยแล้วกันเอ้ยงานคิ้วก่อนขอเป็นงานคิ้ว งานคิ้วเราก็ไม่มีของ Maybelline เนาะเราขออนุญาตข้ามไปแล้วกันเนาะขอข้ามงานคิ้วกับตาไปเลยเดี๋ยวไปเจออีกทีตอนปัดมาสคาร่าเลยแล้วกันนะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมนะอันนี้สามารถปัดขนคิ้วได้ด้วยนะคะทุกคนไม่ธรรมดานะจ๊ะ คือแบบคิ้วไม่ตั้งใช่ไหมก็อันนี้ปัดได้ด้วยนะคะทุกคนเนาะ เราจะมาลองปัดคิ้วกันเลยนะคะให้มันคิ้วมันตั้งๆนะ เนี่ยเห็นไหมประมาณนี้ทุกคนเห็นปะคิ้วมันจะตั้งขึ้นนะทุกคน ดีแล้วตัวนี้กันน้ำด้วยนะคะทุกคนคือแบบดีมากเบอร์เนาะสีชัดมากทุกคนตามแล้วต่อไปของานตาแล้วมาปัดขนตาครั้งสุดท้ายกันนะคะเดี๋ยวเจอกันเลยนะ กลับมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือแบบเป๊ะปังเวอร์นะดูตา ปังไม่ไหวแล้ว ลุคนี้ยากมากๆทุกคนคือทำแบบครึ่งชั่วโมงแล้วแค่ตาเนี่ยครึ่งชั่วโมงตอนนี้มาปัด ขนตากันนะคะตอนนี้ปากอะไรก็เรียบร้อยแล้วเหลือขนตาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันตอนปัดเลยนะคะ ก็กลับมานะคะก็เป็นประมาณนี้เลยนะเห็นไหมดูขนตา นี่สามอย่างนี้ไปหาซื้อกันได้นะคะเนาะก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนเนาะนี่ตาเราใช้คอนซีลเลอร์กรีดด้านล่างก่อนอาจจะไม่เป๊ะมากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนเนาะอย่าลืมนะคะไปหาซื้อกันได้เนาะขนตาคือปังมากเห็นปะ อันนี้แค่ไม่ได้ดัดเฉยๆนะอ่ะแล้วก็ fit me นะคะตำค่ะเนาะคือราคามันก็ไม่ได้แพงนะคะทุกคนมาหาซื้อกันนะอ๋อลืมวันนี้ด้วยนี่ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคือบอกว่าดีมากคือหน้าไม่ลอกแบบว่าไม่เป็นคราบเนาะ ดีมากทุกคนไปตามกันนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ